สวัสดีครับชาว Seven Knights ทุกคนครับพบกับผม Acid Aqua แล้วนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะไปรีวิวย้อนหลังกันนะครับว่าตัวละครตัวนี้นะครับอาริมนะครับ มีที่มาที่ไปอย่างไรและทำไมตอนนี้ถึงถูกนำมาใช้ใน meta กันนะครับเพราะว่ามีหลายคนสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมอาริมมันมีประโยชน์ยังไงมันเก่งยังไงทำไมถึงกลับมาได้นะตอนแรกมันจำได้ว่ามันใช้งานไม่ได้เลยนี่นาอะไรแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปคุยกันนะครับแต่ก่อนอื่น ก็ หายไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับก็ไม่ค่อยสบายนะครับก็เลยพักผ่อนนิดนึงนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมไประเบิดพลังคอสโมมานะก็แอบไปเล่นเซนเซย่ามานิดหนึ่งนะครับสนุกดีนะเราฟินมากนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนเซนเซย่านะครับสามารถไปลองโหลดเล่นดูได้นะ โอเค อาริมนะครับ ก่อนอื่นเราไปดู preview skill กันก่อนเลยดีกว่านะ อาริมนะครับเป็นตัวเวทนะครับ
ข่าวดีหรือว่าข่าวร้ายเจ้าอยากได้ข่าวไหนล่ะ
โดยพื้นฐานแล้วเป็นอัศวินสายสถานะนะครับ ก็เหมาะกับอยู่ทีมสถานะอะไรพวกนี้นะแต่ว่า ก็มาใช้ในทีมปกติได้เหมือนกันนะครับอาวุธเป็น2 speed นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะ แล้วก็เป็น2เลือดนะครับหรือจะใส่เป็น2บล็อกก็ได้ตามช่วง meta นี้นะครับเป็นเกราะบล็อกจะดีกว่าเนื่องจากว่า อีกฝ่ายจะได้ดูดเลือดจากเราได้น้อยลงนั่นเองนะครับ แหวนที่เหมาะสมกับอาริมจริงๆแล้วคือแหวน เพิ่มโอกาสเร่ง turn เพิ่มเติมนะครับก็จะทำให้ combo กับ skill ของอาริมได้ดีขึ้นนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีแหวนดีๆบวก4หรือบวก5แหวนอื่นๆเช่น fix damage 2,000 หรือทะลุ cap เลือดอะไรแบบนี้ก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับก็แล้วแต่ของที่มีเลย gem ก็จะเป็นพวก speed เร่ง getaway แล้วก็ตั้งสถานะนั่นเองนะครับ โอเค กลับมาดู skill ก่อนนะครับลืมไปนะครับก็ passive นะครับ อันดับแรกนะครับอาริมเนี่ยมี cap เลือดนะครับ 20% นะครับก็เป็นเหมือนกับตัวละคร meta ทั่วๆไปนะ meta สมัยก่อนทั่วๆไปเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ เมื่อเลือดเหลือหนึ่งนะครับจะทำงานนะครับก็คือรอดชีวิตโดยเลือดเหลือหนึ่งได้หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ เมื่อรอดชีวิตแล้วเนี่ยจะเร่ง turn 1 turn นะครับแล้วก็ลด buff เป็นครั้ง2ครั้งนะครับถ้าเกิดเราใส่แหวนเพิ่มเร่ง turn นะครับ ในส่วนนี้จะกลายเป็นเร่ง2 turn นะครับยืนเฉยๆก็ก่อนตายเร่ง turn ได้นะครับ2ครั้ง2 turn นั่นเองนะนอกจากนี้ยังลด buff เป็นครั้งด้วยดีมากเลยนะครับเหมาะสมกับ meta นี้นะครับ โอเค passive ที่3นะครับอันที่2เนี่ยมันคือ2บรรทัดนะครับคืออันเดียวกันนะ ทำงานพร้อมกันนะครับโอเค อันที่3นะครับ ลดตอบโต้นะครับ ศัตรูประเภทไฟ 70% นะครับก็ ถ้าเป็นตัวตอบโต้ธาตุไฟเช่นคายอย่างเงี้ยคายเนี่ยจะมี passive เพิ่มขึ้นมา 80% ใช่ไหมครับถ้าเกิดเจออาริมหมายความว่าคายเนี่ยจะโต้เยอะกว่าตัวปกติ 10% แค่นั้นนะครับส่วนถ้าเป็นตัวละครปกติทั่วไปที่ไม่มี buff แบบคาย เช่นแทโอลิโป้โคนะครับจะ กลับมาเป็นตัวตอบโต้ได้ยากมาก เนื่องจากว่าเจออาริมลดโต้ไป 70%นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเดลโลที่กำลังจะมาเนี่ยฮะมันจะมีเพิ่มโต้ 80% เหมือนคายหรือเปล่านะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดมาใน meta ที่เจออาริมเนี่ยก็อาจจะแบบจืดๆหน่อยนะ หรือไม่ก็อาจจะต้องมี passive หรืออะไรที่สามารถฆ่าอาริมได้แบบง่ายๆ อะไรแบบนี้ไปเนาะโอเค อย่างสุดท้ายนะครับ อย่างที่ 4 นะครับ คือ ถ้ามีตัวเวท3ตัวขึ้นไปนะครับ จะได้รับ buff ว่องไวนะก็มี buff ว่องไวนั่นเองนะครับ และอย่างสุดท้ายครับอย่างที่ 5 นะครับ คืออันเดียวกันกับ passive อันที่2นะครับ ก็คือเมื่อตายอันดับแรกนะครับ เมื่อตายจะคืนชีพขึ้นมาก่อนนะครับ 100%เลือดเต็มนะครับ มี 2 ชีวิต แล้วก็เมื่อเลือดเหลือ1นะครับ จะรอดชีวิต 1 ครั้ง แล้วก็เร่ง turn 1 turn แล้วก็ลด buff ครั้ง 2 ครั้งด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าเราใส่แหวนเร่ง turn เพิ่มนะครับ จะทำให้เรามี passive เร่ง turn ได้2ได้4 turn นั่นเองนะครับ ก็คือ2 turn 2 ครั้งนะครับนี่ก็เป็นจุดเด่นของอาริมนะครับ ก็คือการการันตีเร่ง turn นั่นเองนะครับก่อนตายนะ เพราะฉะนั้นอาริมเนี่ยจะมีเร่ง turn การันตี4 turn แน่นอนนะครับ รวมกับ skill ของอาริมมีเนี่ยจะเร่งอีก3 turn ถ้าเกิดมีแหวนก็เร่ง4ใช่ไหมสรุปแล้วอาริมเร่งได้8 turn นะครับ สูงสุดนะครับ โอเค ไปดู skill กันบ้างนะครับดูไว้ดูของรักนิดนึง ของรักเลเวล40ลดเกรด awake นะเลเวล4ไม่ใช่สิต้องบอกว่า สามารถเก็บเกรด awake ได้เร็วขึ้นเพิ่ม critical damage แล้วก็ cap เลือดโอเค skill ครับ ไปดูกัน ตีธรรมดาก็
เหอ
critical
จำใส่กะโหลกซะ
จำเข้าไปซะ
รับไป
อย่าลืมจำชื่อของอาริมนะครับ skill ล่างนะครับ เป็น skill ลด buff เป็นครั้ง 3 ครั้งนะ แล้วก็ทำ damage ให้กับ 4 ตัว 3 ครั้งด้วยนะครับ เป็นการโจมตีแบบ critical นะครับ เพราะฉะนั้น skill เนี้ยสามารถกินฮิตนะครับ ที่เป็นเกราะวอยนะครับ ได้ 6 ฮิตเลยนะ นอกจากนี้นะครับ buff ลด buff เป็นครั้งเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีใน meta นี้นะครับ เนื่องจากว่า buff อา buff ของหลีไปนะครับ เพิ่มไม่พลาด 5 ครั้งนะครับ ถ้าเกิดโดน skill นี้ไปจะเหลือ 2 ครั้งเลยนะ
ทั้งข้อมูลและปัญญา ความรอบรู้ล้วนเป็นพลังและอำนาจ
โอเค เฮ้ยทำไมมันไม่ติดเคลียร์โถ่เอ้ย
ทั้งข้อมูลและปัญญา ความรอบรู้ล้วนเป็นพลังและอำนาจ
เดี๋ยว โกกิมันเทพอะต้องแจ้ง bug ไหมเนี่ย โอเคนะครับ ก็ skill นี้เป็น skill ลด buff เป็นครั้งนั่นเองนะครับ ส่วน skill บนเป็น skill สถานะนะครับ ก็โจมตี 5 เป้านะครับ 2 ครั้งนะครับ การันตี critical อีกแล้วนะครับ แล้วก็มีติดเผาไหม้ในโอกาสอัตราที่สูงด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีของดีอีกครับ ก็คือเร่งเกรด awake กับทั้งทีมนะ อย่างมากด้วยนะ
เจ้ามาหาผิดคนแล้ว หมอนั่น ตายไปแล้วมั้ง
skill ไฟเผาเนี่ยไม่มีคนต้านอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้ถ้าเกิดออก skill บนเนี่ย นอกจากเล่นเกรด awake แล้วถ้าเกิดมีตัวอีกฝ่ายที่ติดไฟเผาเนี่ยจะทำให้สามารถฆ่าตัวละครอีกฝ่ายได้เร็วขึ้นมากเลยนะ skill awake ครับ Skill Awake เนี่ยเป็น skill 5 เป้านะครับ3ครั้งการันตี critical ด้วยเพราะฉะนั้นอาริม critical ทุก skill นะครับถ้าเจอทาราจะเหงาๆหน่อยนะครับ มีสถานะนะครับใบ้2 turn นะก็ช่วงนี้คนไม่ค่อยต้านแล้วเนื่องจากว่า potential ไม่พอต้องไปต้านช็อตต้านชาต้านมึนก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดโดนสถานะหลัก3อย่างนั้นจะทำให้ว่องไวหายไปด้วยก็เลยต้องยอมติดใบ้บ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีผลเร่งก่อนก็คือเร่ง turn ก่อน3 turn นั่นเองนะครับ
ระวังปากไว้ หน้าต่างมีหูประตูมีช่อง ถึงจะไม่ใช่เรื่องจริง
ก็ถ้าเกิดออก skill นี้ในช่วงที่ยอนฮี turn หลบจะหมดก็ทำให้เข้าเลือดได้เลยนะ อันนี้ก็คือ skill ทั้ง3 skill ของอาริมนะครับก็คือ ทำไมอาริมถึงเข้า meta นี้ใช่ไหมครับเราจะไปตอบคำถามกันนะครับอันดับแรก นะครับ อาริมเนี่ยมี2ชีวิตนะครับ โดนมู่หลานสับไม่ตายนะครับในชีวิตแรกแล้วก็ถ้าโดนมู่หลานสับนะครับ passive จะทำงานจะเร่ง turn ของยอนฮีทันทีนะครับอันนี้คือเหตุผลแรกส่วน ชีวิตที่2เกิดมาปุ๊บ พอตายก็จะเร่ง turn อีกซึ่งใน ช่วงชีวิตที่2เนี่ยจะไปเร่ง turn ของซอมบี้มู่หลานแทนอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือเหตุผลแรกนะครับ การมีเร่ง turn แบบการันตีนั่นเองนะครับอย่างที่2นะครับ skill ล่างครับเป็น skill รับ buff เป็นครั้งนะครับซึ่งเหมาะกับ meta นี้มากอย่างที่บอกไปว่ารับ buff หลีไปเนี่ยค่อนข้างโกงในช่วงแรกนะครับ5ครั้งนะเราสามารถเคลียร์ไป3ครั้งได้แล้วเนี่ยจะเจ๋งมากเลยนะครับ skill บนก็ยังมีเร่งเกต awake อยู่ซึ่งเข้ากับ meta นี้ที่ skill awake ของแต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างเก่งนะครับเช่น skill awake ของตัวเองนะครับก็มีใบ skill awake ของมู่หลานมีตาบอดสลับแผนแล้วก็มู่หลานมันตีทะลุทุกอย่างอยู่แล้วใช่ไหมฮะ skill awake ของเรนก็4ฮิตนะครับแรงมากนะครับ skill awake ของ ทาราก็แปลงร่างก็คุ้มนะครับ skill awake ของอะไรอีกอะ skill awake ของหลี่ไปก็ทำให้ damage เหลือ1ก็คุ้มใช่ไหมครับสรุปว่าเร่งเกรด awake เนี่ยดีหมดนะครับยอนฮีก็ skill awake ของยอนฮีเนี่ยตีไม่พลาดใช่ไหมครับก็ดีเห็นไหม เพราะฉะนั้น skill เนี่ย ดีนะครับ skill awake ก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามีใบถ้าเกิดเราใช้เนี่ยมันต้องมีตัวติดใบแน่นอนค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าจะมีตัวติดใบประมาณตัวหรือ2ตัวแน่นอนอยู่แล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ทำให้โดยรวมเนี่ยเห็นเลยว่า skill ของอาริมเนี่ยตอนนี้เหมาะ ทุกอย่างก็คือไม่มีข้อติเลยนั่นเองนะครับ ถ้า หลักๆแล้วเอามายืนเฉยๆเพื่อการันตีเร่ง turn แต่ถ้าเกิดออก skill ก็ดีนะครับก็คือออก skill แล้วไม่เสียนั่นเองนะครับ Limit Break นะครับผมขอเป็นเพิ่มสถานะ1ช่องนะครับส่วนอีก2ช่องเนี่ยอาจจะเป็นต้าน ช็อตชาหมื่นนะอันนี้เลือกเอาว่าอยากจะต้านอะไรนะครับ แต่อาริมมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือการตายเกิดเนี่ย ทำให้เราล้างสถานะได้ไงต่อให้เราติดอัมพาตของยอนฮีตอนแรกแล้วเนี่ยเราเกิดมาใหม่มันก็เป็นการล้างสถานะในตัวนะอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่การวางแผนนะครับนี่ก็คืออาริมนั่นเองนะ เป็นยังไงกันบ้างครับตอนที่อาริมเข้ามาตอนแรกเนี่ยเท้าความกันนิดนึง อาริมเนี่ย skill มันดีอยู่แล้วนะครับ จริงๆแล้วผมก็ใช้มาตลอดนะครับ ใช้มาเรื่อยๆนะตั้งแต่มันเข้านั่นแหละนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนเล่นทีมเวสถานะมาก่อนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ ก็เลยใช้อาริมมา แต่ที่อาริมไม่เข้าใน meta นั้น เนื่องจากว่า มันมีตัวละครที่เก่งอยู่แล้วอะในทีมนะครับ ตัวละครที่เก่งอยู่แล้ว แล้วก็ passive ที่เป็นการันตีเร่ง turn เนี่ย ทำออกมาเพื่อจะมาเร่ง turn ของ Berserk ในยุคนั้น เช่นเมลคีกับซินเวสตาแต่ว่าด้วยการที่มันใช้ค่อนข้างยากและต้องพึ่งประดับใหม่นะครับทำให้ช่วงนั้นเนี่ย ไม่มีใครทำ มาเล่น ไม่คุ้มทำนะเอาง่ายๆนะครับ ไม่คุ้มทำมาเล่นเนื่องจากว่าตัวที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันก็เก่งอยู่แล้วในทีมเก่งอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่สามารถใช้ตัวละครอย่างซินเวสตาหรือเมลคีได้ เนื่องจากว่าโดนทารานะครับ ยิงแป๊ะเดียวนะครับไส้แตกไปเลยนะ แล้วก็ เป็นซอมบี้แล้วโดนไม่มี cap เลือดตัวละครที่ไม่มี cap เลือดนี่จะโดนยอนฮีดูดเลือดหนักมากนะครับ อาริมก็เลยสามารถได้กลับมาได้นะครับ โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับอาริมนะครับ เดี๋ยวเราแวะไปลองลง arena ขำๆกันสักหน่อยแล้วกันนะ ขอใช้คำว่าขำๆนะครับ เนื่องจากว่า ตอนเนี้ย บรรยากาศมันหนาวเหลือเกินนะครับ ก็เลยอาจจะทำอะไรได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ ทีมที่ผมใช้ผมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยวลองเป็นทีม นี้แล้วกันนะครับ ก็มีตัวแทนโจมตีเป็นยอนฮีนะครับ2เร็ว 1 เลือด 1โต้นะ
ตอนนี้ จบแล้วล่ะ
แล้วก็แหวนทะลุ cap ทะลุ 1,000 นะครับ แหวน 1,000 แล้วก็ gem เป็น speed ดูดเลือดแล้วก็ตี 2 ครั้งนั่นเองนะครับ โอเค potential ก็ ต้าน cooldown นะครับ อันนี้ไว้ต้านมู่หลันนะ แล้วก็ตอบโต้แล้วก็ตีไฟแรงขึ้น อันนี้ก็ไว้ตีมู่หลันนั่นเองนะครับ รีไปนะครับ เป็น 2 จุดอ่อนนะ
แสงจันทร์งามตา
แล้ว
สุราเลิศ
1อ่อน1เร็วนะครับ เพราะว่าอาวุธจุดอ่อนผมเอาไปใช้อย่างอื่นอยู่นะตอนนี้ ผมก็เลยใส่เป็น1อ่อน1เร็วนะครับ แล้วก็2เลือดนะครับ ถ้าใครมีบล็อกสามารถใส่เป็นบล็อกได้ ตอนนี้เกราะบล็อกดีกว่าเกราะเลือดนะครับ ก็เป็นแหวนนะครับ เป็นแหวน fix damage 2,000 นั่นเองนะครับ เป็นขั้น 3 นะ ก็ยัง noob ๆหน่อยนะ <laughs> gem นะครับ เป็นจุดอ่อนนะครับ เล่นเกตเวแล้วก็ตั้งสถานะผิดปกตินะครับ โอเค limit break ก็ต้านมึนต้านชานะครับ แล้วก็มีเพิ่มสถานะหน่อย เพราะว่าผมอยาก ให้มันติด stun นั่นเองนะ นะครับ อาริมนะครับ ก็บอกไปแล้วเมื่อกี้เนาะ
ข่าวดีหรือว่าข่าว
ทาราครับก็เป็น 2 speed นะครับ 2 เลือดหรือเปล่า
บางทีก็รุนแรงบางทีก็นุ่มนวลนั่นแหละทะเล
2เลือดนะครับ แหวน heal นะครับ ก็หวังผลยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนใช้หลีไปนะ gem เป็น speed นะครับ เล่นเกตเวแล้วก็จุดอ่อนนะครับ potential เพิ่มจุดอ่อนนะครับ เพิ่มสถานะแล้วก็ต้านอัมพาตนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ใช้เป็นรินอยู่นะก็เป็น
ฉันคือคนที่จะปกป้องทุกคนแห่งสวงสวรรค์
2เร็วนะครับ2 ตอบโต้นะ เป็นตัวโต้สำรองนะ แหวนเป็นแหวนทะลุ cap เลือดนะครับ แล้วก็ gem speed นะครับ gem ลด buff เป็นครั้งหนึ่งครั้งนะอันนี้จริงๆเอาไปใส่ให้หลีไปก็ดีเอ้ยใส่ให้อาริมก็ดีนะ ก็ใส่เป็นอันนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ตั้งสถานะ 25% นะโอเค Potential เป็นต้านอัมพาตต้านมึนแล้วก็เพิ่มสถานะนะครับ แต่เลี้ยงใช้เป็นแจโอก่อนแล้วกันนะแผนก็เป็นต้านสถานะแถวหน้านะครับ โอเคไปลุยกันเลยนะครับ
ตอนนี้
ด้วยพลังอันแข็งแกร่งนี้
จบแล้วล่ะ
ข้าจะปกป้องทุกคนเอง
ผมมีเปลี่ยนใช้มู่หลานกับลินเรื่อยๆนะมู่หลานลินทารา3ตัวนี้ผมหมุนออกเรื่อยๆนะครับก็ แล้วแต่จังหวะบางทีมันก็แบบตัดสินใจไม่ได้ว่าอะไรมันดีกว่ากันนะ
จงเป็นพลังให้ฉัน
ทาราเปิดก่อนนะ
กับดาสายลมชำระล้างศัตรู
มันก็ดีนะ <laughs> จริงๆก็อยากให้ทารามาเล่นคนเดียวทุกเกมนะจริงๆ
น่ารำคาญ
แสงจันนวลสะท้อนท้องธาราเหล่ากระสาโผผินชื่นชมกัน
ผมโดนเร่งเธอมาก่อนเลยฮะไม่เป็นไร ขอสตันหน่อยสักตัวนะ ย่า
เดิมไม่ไหว
ติดอาริมฮะ
ฉันจะให้เธอได้ตายอย่างไม่เจ็บปวดเอง
อีกฝ่ายไม่ได้เล่นมู่หลันเนาะก็ตอนนี้ทีมในอารีนาค่อนข้างหลากหลายนะครับก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะมันจะมีทารามู่หลันแล้วก็รินนะครับ3ตัวเนี้ยทารามู่หลันรินพารานอสนะครับ4ตัว4ตัวเนี้ยจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละคนจะเลือกใช้ต่างกันนะ4ตัวนี้หมุนไป หลีไปยอนฮีอาริมค่อนข้างตายตัวนะค่อนข้างเป็นตัวยืนพื้นนะครับเป็นตัวทีมยืนพื้น แล้วก็จะมี2ตำแหน่งที่ว่าคนจะสลับตัวไปมาเยอะมากนะครับ เนี่ยมีคนเปลี่ยน หมุนตำแหน่ง2ตำแหน่งเนี้ยเยอะมากตำแหน่งของลินกับทาราของผมเนี่ย
หน้าต่างนี้
ผมเองก็หมุนเหมือนกันนะบางทีก็เอามู่หลันบ้างบางทีก็มู่หลันลินบางทีก็มู่หลันทาราอะไรเงี้ย ติดใบเยอะมากเลยฮะเมื่อกี้นะ
เดิม
พานอสติดใบหลีไปติดใบอาริมติดใบไปแล้วนะ เดี๋ยวรินตัวเดียวยังไม่ติดเนาะไม่เป็นไร พานอสเนี่ยก็จะเห็นว่าคนที่เล่นทีมเก่านะครับ meta เก่าหรือใช้ meta ใหม่จะใช้พารานอสก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ
ทั้งข้อมูลและปัญญาความรอบรู้ล้วนเป็น
เพราะว่าพารานอสเนี่ย
อำนาจ
มันโดนห้ามฮิวแล้วเจ็บก็จริงแต่มันก็ไม่ได้โดนตลอดนะ <laughs>
ของฉัน
แล้วก็ด้วย cap เลือด 15% เนี่ยมันค่อนข้างอึดนะครับ
บางทีก็รุนแรง บางทีก็นุ่มนวลนั่นแหละทะเล
บางทีโดนโต้ไปเคาะเนี่ยเลือดเด้งปุ๊บมันก็ ยังมีเวลาเติมเลือดกลับมาคืนได้นะ
ข้าจะปก
เปิดมาสวยฮะรอดด้วยเกมหนึ่ง
ด้วยพลังอันแข็งแกร่งนี้
มาเต้นรำกับเหลาหูสักหน่อย
ข้าจะปกป้องทุกคนเอง
โอ้เจอปีศาจกางเกงในอ่ะเฮ้ยคนนี้โด่งดังนี่นะ
น่ารำคาญ
ใช้ซินเวสต้าด้วยนะครับคนนี้แปลกมาก
น่ารำคาญ สงบเสงี่ยมเถอะ เดี๋ยวทุกคน
แล้วก็ตอนนี้นะครับอารีนามีการใช้2มืดแล้วนะ ถ้าเกิดไปส่องเดี๋ยวหลังๆเราไปส่องดูหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่า
ตายซะเถอะ
อันดับต้นๆเนี่ยเขาเริ่มใช้2มืดแล้วนะครับ
ฉันจะลงโทษพวก
เหมือนกับว่าเขายอมให้โดนเปิดก่อนได้นะ
จงเป็นพลังให้ฉันตัดผ่าสายลมชำระล้าง
แต่ผมจริงๆผมก็แอบลองแล้วแหละแต่ผมลองแล้วมันไม่ work นะโดนแล้วแบบโดน scum เต็มสูบเลยอะไม่ไหวนะครับ ก็เลยกลับมาเล่น speed เต็มเหมือนเดิมดีกว่า
ฉันจะให้เธอได้ตาย อย่างไม่เจ็บปวดเอง
โดนระบาดเป็นครั้งนะ
แสงจันนวลสะท้อนของอาราเหล่ากระสาโผหินบินจงดับ
เร่งมาเร่งกลับไม่โกงฮะ
ฉันจะลงโทษ
เมื่อกี้ทาราออก skill ใช่ไหมซินเวสต้าไปวันเลย อยากเอาพวกซอมบี้กลับมาเล่นเหมือนกันนะครับจริงๆมัน คนก็เริ่มเล่นทาราแบบไม่เยอะมากแล้วอ่ะแบบ คือมันเฉลี่ยกันนะ
ตายซะ
เจอบ้างไม่เจอบ้างเนาะ
ติดกับแล้วสินะ จงสูญสลาย
น่ารำคาญ แรงร่าง
แล้วก็มีเรื่องการเรียงพลังป้องกันนะครับอย่าง skill ล่างของหลีไปเนี่ย
ไม่ใช่เข้า
skill ล่างของหลีไปมันบอกว่ามันจะล็อกตัวพลังป้องกันสูงสุดนะ4ตัวใช่ไหมฮะแต่ว่าเมื่อเราทำพลังป้องกันในทีมแล้วอ่ะเราดูจากหน้าตัวละครแล้วอ่ะ มันปรากฏว่ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับเพราะว่า
หน้าต่างมี
ส่วนหนึ่ง
ประตูมี
อันนี้ไม่ชัวร์นะครับว่ามันเป็นเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่าแต่คิดว่าใช่ก็คือ
ดื่มไม่ไหว
มันมีผลกับ สัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ buff ลดพลังป้องกันของยอนฮีนะครับถ้าเกิดเจอทีมที่ใช้
ตาย
ยอนฮีแล้วก็ใช้แจโอด้วยเนี่ย
เพลงกระบี่
มันจะลดพลังป้องกันเยอะมากทำให้ค่าพลังป้องกันที่เราตั้งไว้เนี่ย
ฝันอะไร
ยิ่งเยอะมันก็โดนหักเยอะใช่ไหมฮะแล้วพอมันคำนวณออกมาแล้วเนี่ยทำให้พลังป้องกันเนี่ยมันไม่เป็นตามที่เราหวังนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการปรับค่าพลังป้องกันกันด้วยนะครับ
แสงจันนวลสะท้อนของอาราเหล่ากระสา
ต้องลองดีๆอันนี้ ต้องลองดีๆจริงๆไม่สามารถดูแบบ ตัวเลขดิบๆแล้วคำนวณมาเป็นตัวเลขได้แล้วนะ
ดื่มไม่ไหว
เหลือพลานอสตัวเดียวไหวอยู่มั้งไหวแหละโอ้โหเหลือตั้ง4ตัว
ได้ตาย อย่างไม่เจ็บปวดเอง
จำใส่กะโหลกซะ
อาริมติดคีตลอดเลยอะไม่ติดแล้วพูดปุ๊บไม่ติดเลย
จงคุกเข่าลงใต้คมดาบแห่งการบัญชา
ฝันอะไร
โอ้ยมีตัวตายสวยแล้ว
จงคุกเข่าลงใต้คมดาบแห่งการบัญชา
เฮ้ยทำเป็นเล่นไป 1v5 ปะเนี่ย
โทษ
รินเนี่ย skill awake เนี่ยดีแล้วนะครับ เพราะว่า จริงๆใส่เร่งเกรด awake มาก็ดีนะ ผมลองมาช่วงหนึ่งอยู่ ตอนนี้เนี่ยมันไม่มีตัวกัน 5 เป้าแล้ว เพราะฉะนั้น skill awake ของรินเนี่ยเป็น skill damage ที่แรงมากครับ
คราวนี้จบ
เนื่องจากว่า 4 ฮิตนะ ถ้าเกิดเล่นเกรด awake มาแล้วใช้ตั้งแต่แรกๆเนี่ยที่มี buff ไม่พลาดอยู่เนี่ย ผมว่าตัวระเบิดไปหลายตัวเลยนะ พวกอาริม พวกหลีไปเนี่ย ยืนหน้าเนี่ยระเบิดไปเลยอะ แต่ทะลุ cap เลือดด้วยไง
จงสูญสลายไปซะ
บ้าเอ้ย
ไหวไหมเนี่ย
จงเผย
หลอดเลือดหมดแล้วนะลานอส
จางออกมาเถิด จงคุกเข่าลง
โอ้โดนซ้ำอีก ไม่เป็นไร เหมือนเขาจะใส่คริมาเยอะนะพารานอสทำให้ทาราเรา ค่อนข้างจะสู้ได้ครับ
ถึงตาฉันแล้วเหรอ
แต่ cooldown นานฮะ 60 วิ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่
คราวนี้จบแน่
วินดี้เนาะ ไม่ได้ใช้สัตว์เลี้ยงวินดี้นะครับ ติดเปล่า ติด โอเค
ฮะ
ทันไหมเนี่ย อย่าเพิ่งฮิวนะ ขอตีทีนึง สวย
โลก
นะครับ
ของฉัน
บางทีก็รุนแรง
เอ๋ยังรอดอยู่
บางทีก็นุ่มนวล นั่นแหละทะเล
ด้วยพลังอันแข็งแกร่งนี้ข้าจะปกป้องทุก ด้วยพลังอันแข็งแกร่งนี้ข้าจะปกป้องทุกคนเอง
ที่นี่
ทีมนี้เป็นมู่หลันแล้วนะ ได้เจอมู่หลันแล้ว มู่หลันคู่ทารา คู่รินด้วยนะครับ ไม่ได้ใส่อะไรอ่ะ
ไม่อร่อยอ่ะ
ไม่ได้ใส่อาริมเนาะ ทีมนี้นะครับ
จงเผยท่าทีที่จริง
ก็จะมีตัวละครวนๆอยู่นี่แหละนะครับ เยอะ ทีมเยอะมากนะ มียอนฮีกับหลีไปนี่แหละที่ยืนพื้นนะครับ นอกนั้นก็หมุนไปนะครับ 4-5 ตัวเนาะ
ฉันเนี่ย
บางคนก็ใช้ทั้งหลีไปใช้ทั้งพลานอสอะไรเงี้ย
สายลมชำระล้าง
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะ โอ้ทาราเปิดก่อนทำไมมันสวยอย่างนี้ล่ะ ติดไหม ติด2ตัว ติดโดนยอนฮีด้วย สวยมากเลย
ที่นี่แปลกจัง ยุ่งเหยิงไปหมดแล้วนะ น่ารำคาญ
ดื่มไม่ไหว แสงจันนวลสะท้อนท้องทาราเหล่าภาษา
นะ เล็งเทิร์นฮะ
บิน
ทีมที่ใช้
ดื่มไม่ไหว
มู่หลันเนี่ยกับทาราด้วยกันเนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเร่ง turn จะน้อยนะครับ ต้องระวังนิดนึง ผมเคยลองเล่นแล้วมันทำให้เหลือทารา เอ้ยไม่ใช่เหลือมู่หลันอีกฝ่ายเนี่ยเราฆ่ามู่หลันอีกฝ่ายไม่ได้นะ <laughs> ไม่มีเร่ง turn นะตอนหลังๆอะไรอย่างเงี้ย ทาราทีมตอนนี้มันก็จะมีจุดบอดจุดแข็งต่างกันนะ
เปล่างั้นเหรอ
ย้อนสายทานดารา
เอ๊ะเมื่อกี้มู่หลันตายใช่ไหม
สะบั้นคูผา
เห็นไหมฮะ passive อาริมนะครับ
ดื่มไม่ไหว
ยืนเฉยๆมู่หลันก็ตายได้ ตีมาเองตายเองนะ
จงเป็นพลังให้ฉัน
ถ้ามีแหวนเร่ง turn +4 เนี่ยจะแจ่มมากเลยนะ
ตัดผ่านสายลมชำระล้างศัตรู
ถึงแบบ 8,000 นะฮะ ไม่มีโค โคไม่อยู่แล้วนะครับ
ที่นี่
แต่ก็ยังมีคนใช้อยู่บ้างนะ แต่น้อยนะครับโค เพราะว่ามันยืนยากนะตอนนี้
โน
สวยสวย
แปลงร่าง Magical Pure Aqua มาแล้ว ฝันแปลก
ยอนฮีตายแล้วเรียบร้อยเกมนี้น่าจะสวยละ
แสงคำนวณสะท้อนท้องธาราเหล่ากระสาโผผินบินชนกัน
ฝันอะไร
เดินไม่ไหว
ไร้สาระ
เรียบร้อย โอ้ทาราฟิตมาก สุดท้ายมานั่งรีวิวทาราเหมือนเดิมนะ
โอเค คราวนี้จบแน่
<laughs> ไม่ มันจะไม่แปลกหรอก ไม่ได้จะมารีวิวอาริมอยู่แล้ว เพราะว่าอาริมมันไม่ได้ใส่จุดอ่อนนะ มันก็แบบไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอกนะครับ
ข่าวดีหรือว่าข่าวร้าย
มันก็มีออก skill บ้างนะ
เจ้าอยากได้ข่าวไหน
อย่างที่บอกคือเราตั้งใจมายืนเฉยๆอยู่แล้วเพื่อใช้ passive นะครับ แต่ถ้าเกิดมันออก skill เนี่ย ก็ดี skill มันก็ดีนะครับ
ด้วยพลังอันแข็งแกร่งนี้
พรสวรรค์ของเรามันต่าง
ข้าจะปกป้องทุกคนเอง
ไม่เหมือนบางตัวที่แบบอยากเอามายืนเฉยๆอะไรเงี้ยแล้ว skill กากอะไรเงี้ยเนาะ แต่เนี้ย skill จริงๆมันดีอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นทีม
น่ารำคาญ
meta หลักเนาะ
ตายซะเถอะ
ทีมมู่หลันกับลีไปนะครับ
ทั้งข้อมูลและปัญญาความรอบรู้ล้วนเป็นพลังและอำนาจ
จะบอก meta หลักก็คงไม่ถูกมั้ง เพราะตอนนี้ meta มันกำลังจะเปลี่ยนไปเป็น2มืดนะครับ
ฮะ แห
ศูนย์เปล่า
โอ้ยิงธรรมดาตายเลย
สงบเสงี่ยมเถอะ
ทำไมมันบางอย่างนี้วะ
เดี๋ยว ก็สบายแล้ว
หรือมันบางหรือว่า damage เวอร์วะเซิร์ฟเราเนี่ย damage เวอร์มากเลยอะ
น่ารำคาญ น่ารำคาญ
โอ้เด้ง10,000 10,000หรือ100,000 นะเมื่อกี้
จงเป็นพลังให้ฉัน ตัดผ่าสายลมชำระล้างศัตรู
ทาราฟิตจุงวันนี้จำแจม ให้ฟิตได้อย่างนี้ตลอดนะ
น่ารำคาญ ฉันจะให้เธอได้ตายอย่างไม่เจ็บปวดเอง แปลงร่าง
เล่นคนเดียวไปเลย ไม่ใช่ไม่ชอบนะ ชอบ
มาแล้ว ฉันจะตามหาเธอในความฝัน แล้วแย่มันมาเองแล้วฆ่าเธออีกครั้งหนึ่ง น่ารำคาญ ฝันอะไร
ถึงตาฉันแล้วเหรอ
ไร้สาระ
จริงๆวันนี้ผมรอสารพัฒนามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะเขายังไม่โพสเลยนะ เห็นเขาบอกไว้ว่าจะอาทิตย์นี้จะมีสารใหม่นี่นะพูดเรื่อง UI นะครับแล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ วันพรุ่งนี้ไม่ใช่ วันพฤหัสนี้นะครับ จะปิดเซิร์ฟตั้งแต่ตี 3นะครับ ใครที่เป็นคนเล่นสายดึกนะ หรือว่าใครที่อยู่ time zone ยุโรปอะไรเงี้ย ที่เล่นช่วงตี 3ของเวลาไทยเนี่ย
ไม่ไหว
ก็ให้รีบเล่นก่อนนะครับ เพราะว่าเขาปิดเซิร์ฟตั้งแต่ตี 3นะ
สะท้อนท้องธาราเหล่ากระสา
รู้สึกจะปิดถึง9โมงมั้งนะครับ ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่จำได้ว่ามีเลขตี 3นี่แหละ ตี 3ถึงสายๆนะครับ
หน้าต่างมีหูประตูมีช่องถึงจะไม่ใช่เรื่องจริงก็เถอะ
ศูนย์เปล่างั้นเหรอ
เฮ้ไม่ติดเลยฮะ ไม่เป็นไร
มนต์สาทานดารา
แต่ยังเป็น damage ที่ดีอยู่นะ
สะบั้นภูผา เอ้ย
น่ารำคาญ
เดิน
สวยเลยทาราตัวเดียวละ
แล้ว
โอเคคราวนี้จบแน่
จริงๆทีมอ่ะฆ่าทารายากเหมือนกันนะเพราะว่า
ถึง
มันมีแต่คีร้อยฮะอาริมเนี่ยคีร้อย2 skill ใช่ไหมฮะ3 skill ด้วยรวม skill awake นะครับ
คราวนี้จบแน่
รีไปแม่งก็คีร้อยเหมือนกันอ่ะเนี่ยการันตีครีนะครับนี่ก็ครีนะ
อะไร
skill awake คีหรือเปล่าผมจำไม่ได้เปิดดูหน่อยสิ
มาดีได้นะ
เดี๋ยวนะ
ดื่มไม่ไหว
critical เหมือนกันนะอาริมกับรีไปเนี่ยคีหมดเลยนะครับอ๋อแล้วก็ใครที่รำคาญแถบตรงนี้นะครับแบบผมนะผมไม่ค่อยชอบนะครับ
ฉันคือคนที่จะปกป้องทุกคนแห่งสวงสวรรค์
ที่มันขึ้นมาเยอะๆอย่างเงี้ยสามารถกดออกตรงนี้ได้นะเดี๋ยวหายไปแล้วเดี๋ยวดูเกมใหม่แล้วกัน
ด้วยพลังอันแข็งแกร่งนี้ข้าจะปกป้อง
เฮ้ยโหดจังวันนี้ชนะรัวๆนะครับ
อันแข็งแกร่งนี้
สงสัยต้องไต่ต่อแล้วล่ะ
ข้าจะปกป้องทุกคนเอง
<laughs> นี่นะฮะกดตรงนี้นะครับแถบปุ่มพลังกันครั้งนะครับแล้วตรงนี้มันจะหายไปเฉพาะเวลามันเต็มเมื่อไหร่มันจะค่อยขึ้นมานะจะได้ไม่บังหน้าจอนะครับผมชอบแบบนี้นะ จะได้ไม่รกนะครับ
จงเป็นพลังให้ฉันตัดผ่านสายลมชำระล้างศัตรู
อ๋อแล้วก็มีฟังก์ชันใหม่นะครับตรงนี้นะมันมีมาตั้งนานแล้วแหละนะครับเป็นฟังก์ชันของดู อัตราชนะนะครับเนี่ยนะครับระหว่างเราเปิด auto ไว้นะมันจะบอกว่า win เท่าไหร่นะครับคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์มาให้ดูเลยว่าเนี่ยในการ auto ครั้งนี้มันมีอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับสามารถกดดูตรงนี้ได้สำหรับคนที่ปล่อยเรียนนี่นะแล้วไม่อยากกดออกมาดูนะว่าเอ้ยชนะไปเท่าไหร่แล้วแพ้ไปเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ
น่ารำคาญ จงเป็นพลังให้ฉันตัดผ่านสายลมชำระล้างศัตรู
โอ้ยโดนทาราเจ็บเจ็บ เนี่ยไปยิงใส่เขาบ่อยอะโดนบ้างเป็นไงเดี๋ยวคอยดูนะ
น่ารำคาญ
โดนไป 2โอ้ย
เอาไปเลย
โดนฮีโดนด้วยแย่แล้ว
ย้อนสายทานดารา ซัดสะบั้นภูผา
น่ารำคาญ
โอ้ยโอ้ย
ฉันจะให้เธอได้ตายอย่างไม่เจ็บปวด
โดนระบับเป็นครั้งด้วยอ๋อแต่หมดแล้วนี่นะไม่เป็นไร
แรงร่าง เมจิคอลพีโอควา
skill คีร้อยเยอะมากนะจริงๆทาราเนี่ยอึดเลย
ไหนมาลองยิงสักนัดสิ อลังเวอร์
ต้องพยายามหลบ damage ของไอ้มู่หลันต้นเกมก็พอแล้ว
หน้าต่างมีหูประตูมี
โอ้หน้ามืด
ถึงจะไม่ใช่เรื่องจริงก็
นักข่าวผมหน้ามืดไปแล้วนะครับอ๋อติดใบ้หลายตัวเลยนะครับโคกับพารานอสนะนี่ไงโคยังอยู่ด้วย
จงเป็นพลังให้ฉัน ตัดผ่านสายลมชำระล้างศัตรู น่ารำคาญ
ยังไม่ได้
สวยไอ้โคตัวหนึ่งเหรอ
ใช้เลย
เดี๋ยวทุกคนก็สบายแล้ว
โอเครถเกียรติทาราสวยมากจังหวะสวยเลย
อะไร ไร้สาระ
ฉันจะลงโทษพวกเจ้า ด้วยโทสะของมังกร
น่ารำคาญ
ยิงไม่โดนทาราอยากรีบเก็บทารา
แสงจันทร์นวลสะท้อนท้องธารา
เนี่ยแล้วก็0 0 0 0 0อยู่อย่างนี้แหละ <laughs> โอ้ยโอ้ย
เผยท่าทีที่จริงจังออกมาเถิด
ดื่มไม่ไหว
น่ารำคาญ
เฮ้ยนิดนึงทารา
ข้อมูลและปัญญาความรอบรู้ล้วนเป็นพลังและอำนาจ
นี่ก็ศูนย์อีกแล้ว
ฉันจะลงโทษ จงเผยตัวต่อหน้ามังกร
อืม
ไร้สาระ
นี่ไงตีทลาไม่เข้าอีกแล้ว แต่ว่าล็อกฮิวไว้ไม่เป็นไร ปลอดภัยอยู่สวย
<laughs>
โอเค
จงคุกเข่าลงใต้คมดาบแห่งการบัญชา
เจ้ามาหาผิดคน
3หลอดนะ ติดไฟหน่อยไหม เออนี่แหละ
ตายไปแล้วมั้ง
สวยสวย
ฉันจะจบมันด้วยสิ่งนี้จงสลายไปซะ
แสงจันทร์นวลสะท้อนท้องธาราเหล่าปราสาทโอผินเพียง
รีบฆ่าพารานอส ยาวๆ
ฉันจะลงโทษพวกเจ้า ด้วยโทสะของมังกร
ผมว่าแย่แล้ว เริ่มแย่แล้วทาราออก skill นั่นแหละ
ถึงตาฉันแล้วเหรอ
ฮิวขึ้นมาคืนนะครับ เกือบตายแล้ว
โอเคคราวนี้จบแน่
เพราะว่ารีไปกับอาริมก็น่าจะยืนไม่อยู่แล้วเมื่อกี้ สวยเลย
จงคุกเข่าลงใต้คมดาบแห่งการบัญชา
นี่ไงคว่ำไปเลย2ตัว เฮ้ย ตายปะเนี่ยโอ้โหไม่น่าเลย
จงคุกเข่าลง
ปิดไม่สวยเลย
ใต้คมดาบแห่งการบัญชา
<laughs> เอื้อ เรียบร้อยนะครับ โอเคฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ รีวิวอาริมนะ ก็เป็นตัวละครที่เข้ามาช่วงที่ผมยังไม่ได้เปิด channel นะครับ มันก็เลยไม่มีรีวิวในคลิป channel ผมนะ แต่ว่า ผมก็เอามาใช้เรื่อยๆนะ จะเห็นว่าผมเนี่ยมันมีคลิปบางคลิปอยู่ที่เป็นอารีนาผมที่ใช้อาริมนะ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ อาริมนะครับ แล้วก็ มีคอมเมนต์อะไรนะครับ ก็คอมเมนต์คุยกันใต้คลิปได้นะครับ ผมก็แวะมาอ่านคอมเมนต์เรื่อยๆนะ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ